โอเคครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมในรายการ BCS บินแลนด์เราจะมาสอนการเอาไข่จรวดนะครับ ซึ่งมันชื่อยาวนะครับผมเราค่อยดูกันนะครับ โอเค วิธีเอาก็ตามผมเลยนะครับ โอเคนะ ผมผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ละ ก็ตรงนี้โอเค บอลลูนอย่าเอาอีกรอบนึงผมไม่อยากสู้กับบอลลูนนะครับ ผมจะกลับไปอันนี้ใหม่นะครับ บอลลูนเป็นสิ่งที่อันนี้มากนะครับ รำคาญไหมก็บอกว่ารำคาญครับ โอเค โดดร่ม โอ้โหผมเกือบตกแมปแล้วนั่นน่ะ โอเค ไปเอาไข่บอลลูน ที่เอานะครับ ก็ทำตามผมเหมือนเดิมนะ โอเค อ่าฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเคแล้วครับ ใกล้ผ่านแล้วครับ ตรงนี้โอเคแล้ว ตรงนี้ก็ผ่านนะครับ ตรงนี้ผ่านไหมเย้ผ่านแล้วผ่านแล้ว นี่ครับไข่จรวดอันนี้นะครับ Lost in Transit Egg นะครับ โอเคก่อนจะได้มา ฉันยากลำบากนะครับ โอเค ผมแถมให้อีกฟองหนึ่งนะครับ <laughs> อีกฟองหนึ่งเลยนะครับ แถมนะครับ ซึ่งดูหนึ่งแถมหนึ่งนะหรอ นะครับ ก็นะครับ ผมบอกเมื่อกี้บอกว่ายากไหมมันก็เสียวอยู่นะครับ เสียวอะไรอ๋อไม่ใช่อันนั้นนะครับ โอเคนะ บอกว่ายากไหมมันก็ยากนะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ทักษะนะครับ ใครที่เล่นเกมแบบว่าแบบเนี้ยประมาณแบบแนวแนวเนี้ยบ่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมจะเล่นแบบง่ายเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ก็เคยอยู่นะครับ แต่อันนี้มันก็ไม่ถึงกับยากนะครับ มันแค่มีสิ่งรบกวนเยอะแค่นั้นแหละนะครับ ถ้าเกิดมีสิ่งรบกวนน้อยๆก็เล่นง่ายอยู่นะ โอเคนะครับ วิธีเอาไข่ใบนี้นะครับ Humpty Dumpty sat on wall Humpty Dumpty had a great for all the king's horses and all the king men killed อะไร killed could put Humpty together อะไรนะจ้าช่างมาเถอะ โอเคนะครับ โอเค วิธีเอานะครับท่านผู้ชมกระโดดขึ้นมา ให้เดินมาขึ้นมาบนสุดฟ้าแล้วก็กระโดดเลย ก็ได้ละแค่นี้แหละ ง่ายใช่ไหมครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย